สวัสดีครับ จะมาทำการ test บอทให้ดูนะครับว่าบอททำงานอย่างไรนะครับ ว่ามีการเข้าเทรดอย่างไรนะครับ ก็ดูคร่าวๆ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมอยากจะให้ดูว่าการทำการทำกำไรในตลาด Forex ทำยังไงนะครับ โดยใช้บอท ตัวนี้ผมก็จะ test อันนี้เป็นโปรแกรม test นะครับ อันนี้เป็นบัญชีจริง แต่ว่าเรามันจะมีโหมดในการ test อยู่นะครับ ก็ว่างๆผมก็จะมาทำการ test บอทอยู่ประจำนะครับ โดยที่อาจจะคิด logic คิดกลยุทธ์ในการทำกำไรได้ยังไงก็เอามา test ในใน history trade นะครับ เนื่องจากในส่วนของประวัติการเทรดเนี่ยมันมีการบันทึกไว้นะครับ ว่าวันไหนเวลาไหนราคาสินค้าที่เราเทรดณที่เราสนใจนะมันราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะ test อของเดือนมกราปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของสินค้าที่จะเทรดก็คือเป็นตัวทองนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ก็ผมลองสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปนะครับว่ามันทำงานยังไง อันนี้ผมสมมุติว่าผมทำกำไรในขา sell นะครับ หมายถึงว่าถ้าทองคำขึ้น ราคาขึ้นนะครับ อันนี้ผมปิด grid ให้ให้ดูชัดเจนให้ดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือคู่ทองนะครับ ทุนที่ใช้ก็คือ หมื่น เซนหรือว่า ร้อย ดอลนะครับ เราจะทำกำไรในกรณีที่ทองราคาลงนะครับ ขึ้นลงหมายความว่ายังไง เดี๋ยวนะครับ ดูอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นแท่งแท่งเทียนนะครับ หรือว่า candlestick นะครับ มันจะเป็นตัวบอกว่าราคามันเคลื่อนไหวยังไงนะครับ movement ของ price เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางไหน เดี๋ยวผมเอาเส้น arc มาแล้วก็เส้นแบ่งวันโชว์ด้วยนะครับ ถ้าทองราคาลงเราก็จะปิดกำไรนะครับ ถ้าทองราคาขึ้นเราก็ซื้อออเดอร์ไว้นะครับ อย่างเช่นณตอนนี้เราซื้อออเดอร์ออเดอร์ไว้สองออเดอร์นะครับนะฮะแล้วก็ออเดอร์ที่ถืออยู่นะครับอ่ามันปิดไปละนะฮะมันปิดกำไรไปละเนี่ยออเดอร์ที่ถืออยู่มันติดลบอยู่ในมือ หมายถึงตัว equity มันก็จะลดนะฮะ equity นะฮะ อันนี้ก็จะมีการสรุปไว้ว่าแต่ละวันทำกำไรไปเท่าไหร่นะฮะ อย่างเช่นวันแรกอ่าณวันนี้ฮะก็คือปิดกำไรไปแล้วห้าเซน อันนี้เป็นยอดเซนนะครับบอททำกำไรอย่างไร ก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลากราฟมันขึ้นนะครับหนึ่งแท่งมีค่า ห้า นาทีนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ว่าผมจะเล่นใน time frame ไหนนะครับ ถ้าครบ ห้า นาทีแล้วตัวแท่งก็จะเปลี่ยน อันนี้ผม speed อยู่ในในเลเวลที่ใกล้จะเร็วสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ speed ให้เวลามันเร็วๆขึ้นเพื่อจะได้เห็น เพื่อจะได้เห็นภาพรวมนะครับ ถ้าออเดอร์ถ้าออเดอร์ยิ่งค้างมือเยอะ มันก็จะทำให้ยอด equity ลดนะครับ เหมือนเหมือนเราซื้อของมาขายแล้วเราเรายังขายของที่ซื้อเข้ามาไม่ได้นะครับ ต้นทุนเราก็จะเพิ่มนะครับทำให้ตัว equity นะครับ หรือว่าสภาพเงินสดของเราอ่ะก็จะลดลง แต่เวลาเราปิดกำไรได้นะครับ ตัว balance ก็จะเพิ่ม แล้วก็ equity ก็จะเพิ่มไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้กำไรกำไรก็มีประมาณ ห้า เซน ถ้าออเดอร์มันยิ่งขึ้น เรายิ่งเปิดออเดอร์เพิ่มขึ้นมาเพื่อถัวเฉลี่ยนะครับ แล้วเวลาการปิดกำไรเนี่ย มันจะมาดูกำไร มาดูออเดอร์อันล่างสุดนะฮะ อันล่างสุดที่เราซื้อเข้ามาหมายถึงตัวที่ติดลบเยอะที่สุดนะครับ เวลามันจะได้กำไรเนี่ย มันจะได้กำไรจากเส้นข้างบนมาก่อนนะครับ มันก็สะสมกำไรมาแต่ในแต่ละเส้นนะครับ เสร็จแล้วมันจะมาเช็คเส้นล่างสุดตัวที่ขาดทุนเยอะที่สุดนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมาหักลบกัน พอได้กำไรที่เราตั้งไว้มันก็จะรวบปิด แล้วก็สะสมกำไรไปเรื่อยๆ อันนี้พอคิดทันไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ result นะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้เราปิดออเดอร์เดี๋ยวนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะออเดอร์หนึ่งสอง เวลาขึ้นไปสองออเดอร์มันก็ซื้อซื้อมาสองออเดอร์ใช่ไหมฮะ เวลากราฟมันวกกลับมาอย่างเงี้ย มันก็จะมาเช็คว่าออเดอร์ที่อยู่บนสุดที่มีกำไรเนี่ยหักลบออเดอร์แล้วมีกำไรไหมถ้ามีก็ปิดอันเนี้ย อย่างเช่นรวบปิดกำไรครั้งแรกก็กำไรอยู่ หนึ่งจุดสามสี่ เซนต์นะครับ อันนี้ก็ปิดครั้งที่สองก็เอาออเดอร์สามสี่มาคำนวณกันว่าได้กำไรไหมถ้าถ้ามีกำไรก็ปิดนะฮะ ตัวตัวกำไรมันไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องกี่ออเดอร์นะครับ มันจะเอากำไรทั้งหมดมารวมกันก่อน จากนั้นไปเช็คตัวขาดทุนว่าขาดทุนเท่าไหร่ พอหักลบกันแล้วมีกำไรมันก็จะปิดออเดอร์นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็พยายามเคลียร์ออเดอร์ที่เราซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอะครับ อันเนี้ยปิดกำไรทั้งคู่เลยนะครับ อันเนี้ยมีสามออเดอร์ ตัวนี้กำไร ตัวนี้กำไรสองออเดอร์ แต่ขาดทุนหนึ่งออเดอร์ มันเอาสองอันสองอันนี้มารวมกัน เราหักอันนี้พอมีกำไรปุ๊บมันก็ปิดนะครับ พอจะเข้าใจไหม อันนี้ก็จะเป็นกราฟบอกตัวสีน้ำเงินเป็นเส้น balance นะครับ ตัว balance ตัวข้างบน มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนมาก balance มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะลดลงในกรณีที่เราปิดขาดทุนนะครับ แต่เราปิดขาดทุนแบบรวบอะครับ ขาดทุนแบบมีกำไรงงไหมครับ อันนี้เป็น equity ก็คือเห็นไหมครับ มันก็ อันนี้ออเดอร์เราไม่มีละ เดี๋ยวเราลอง speed ดูนะครับ นี่ฮะ speed ถ้ากราฟมันลงอ่ะ ถ้าเกิดราคาทองมันลงอ่ะ เรากำไรอยู่แล้วนะครับ ประเด็นอยู่ที่ถ้าทองมันขึ้น แล้วเราจะต้องรับมือตั้งกลยุทธ์ในการตั้งรับเนี่ย ถ้ามันลงเนี่ยปิดกำไรอย่างเดียวเลยครับ ปิดกำไรอย่างเดียวเลย เส้นกำไรขึ้นเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าทุนเรา หนึ่งหมื่น ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราก็หมื่นสี่สิบ หมื่นหกสิบหกละ นะฮะ มันก็คิดให้เรานะฮะ มันจะมายากตอนเราจะต้องตั้งรับในกรณีที่มันผิดทาง หมายถึงว่ามันขึ้นเนี่ยแหละครับ เราจะต้องบริหาร <coughs> พอร์ตให้ได้ อย่างเงี้ยก็ง่าย อันนี้เป็นแค่หนึ่งกลยุทธ์นะครับ ผมมี มี logic มีกลยุทธ์ในการ บริหาร บริหารจัดการเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็บางครั้งก็ทำ relation กับอีกหลายๆคู่ครับ บางครั้งเราไม่ได้เทรดเฉพาะคู่คู่เดียว แต่อันนี้คือง่ายสุดที่เอามาให้ดูก่อนเพื่อจะเข้าใจก่อนว่า เออที่เทรดเนี่ยมันทำกำไรยังไง อันนี้แปดไม้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะทำการเคลียร์นะครับ เคลียร์จากไม้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเอาเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ คือเส้น เส้นที่อยู่ล่างสุดนะครับ เดี๋ยวเวลามันปิดกำไรมันจะปิดจากไม้ล่างสุดไปก่อน เห็นไหมฮะ ปิดไปแล้วนะฮะ ทำให้ <coughs> ออเดอร์ที่ค้างมือเราลดลดน้อยลงไงครับ นี่ปิดจากล่างสุดมานะฮะ เราก็จะมีออเดอร์อย่างเงี้ยฮะ เวลาขึ้นก็เปิดออเดอร์ซื้อเข้ามา เวลาลงก็เทขาย เวลาขึ้นก็ซื้อลงก็ขายแค่นี้ นะครับ ขอให้สุดท้ายเราเราได้กำไรก็แค่นั้น นะฮะ อันนี้มันเป็นพอร์ตเซนเนี่ยครับ มันก็เลยเปิดได้หลายออเดอร์ แต่ว่าเวลาเทรด อย่างเช่นเทรด บี ดี ซี เนี่ยมันเป็นพอร์ตดอลลาร์ เพราะฉะนั้นออเดอร์มันจะไม่เยอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเทรดพวกเงินดอลลาร์ สกุล อี ยู นะฮะ เทรดทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วออเดอร์ล็อต หรือว่าหน่วยการลงทุนไม่ใหญ่นะ อย่างเช่น เล็กสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ ตัวล็อตหมายถึงตรงนี้ครับ ตัวล็อตนี่ฮะ lot size นะฮะ ไซส์การลงทุนอันนี้ผม test ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ปิดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเยอะละ สิบสอง ออเดอร์ สิบสอง ออเดอร์ ทำให้ Equity หรือว่าสภาพเงินสดเราลดไปนิดหน่อยนะครับ จากทุน หนึ่งหมื่น นะฮะ แต่กำไรตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เวลามันลงละ ถ้าไม่ลงจริงก็ ก็รอครับ รอให้มัน นี่ฮะ ตรงเส้นนี้ก็คือเป็นข้ามวันละ อันนี้ผมก็จะสุ่มเวลามา test อยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าในแต่ละช่วง ติดปัญหายังไง ถ้า ช่วงที่มันขึ้นเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะจะดูว่าตัวบอทมัน สามารถ เคลียร์ออเดอร์ที่ค้างมือไว้ได้ไหมนะครับ แต่เคย run ทิ้งไว้เป็นปีสองปีนะครับ ก็ก็ผ่านอยู่ ก็ได้อยู่นะฮะ นี่ฮะอันนี้นานเลยราคาไม่ค่อยวิ่งนะครับ ราคาไม่ค่อยสร้างตัวเส้นปะสีแดงนี่คือเส้น ที พี เส้นที่เวลามาชนเนี่ยมันจะเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดเลย แต่ว่าก็ได้กำไรนะฮะ แต่ว่าปกติมันจะไม่ชนเส้นเส้นนี้ก่อน มันจะมาเข้าเงื่อนไขการปิดเห็นไหมฮะ ก็จะปิดเส้นล่างสุดก่อน พอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวทักถามได้ที่แชทได้เลยนะฮะ ส่วนระยะกิจตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันระยะกิจมันไม่เท่ากันนะ ผมก็วาง วางกลยุทธ์ไว้เหมือนกัน เพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเปิดถี่ ถ้าเปิดถี่เราก็ใช้ทุนเยอะ แต่ก็กำไรเยอะไปด้วย นะครับ ถ้ามันลงมามันก็สะสมสะสมไม้กำไรก่อน แล้วก็ไปเช็คไม้ขาดทุน แล้วก็รวบปิด ถ้าเป็นลักษณะเส้นลุ้งอะไรเงี้ย ก็คือการรวบปิดนะครับ นี่ฮะ รวบปิดเหลือแปดออเดอร์ละ มันก็เป็นอย่างเงี้ย ปล่อยมันเก็บ อ่า เห็นไหมครับ อ่า Equity ก็เพิ่มขึ้นมาละ มันก็รันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าในความเป็นจริงอะมันไม่ได้ไวอย่างนี้ อันนี้ผม speed ให้มันเป็น เป็น max speed เลย ปกติมันก็จะเนิบๆไปอย่างนี้ นะครับ เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด สุดท้ายเรามีกำไรนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้ สวัสดีครับ